วันนี้เราก็อยู่เกม Call of Duty เช่นเคย
แหลกชิป
มาในแมป33
ไม่33ไม่สัตว์มัน5
เออ5ใครมีเราส่งมาแดกบ้างเราไม่มีจะแดกนะ
แล้วเครื่องมือเงินทำกับกูไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเวลาอัดอ่ะเนี่ยคือมันจะไม่มีเสียงในเกมเข้าใจไหมเสียงเราก็ไม่สามารถเข้าไปในเกมได้ด้วย
อะไรวะ
เฮีย
โอ้
โอ้
ย
ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
พ่องตายไอ้สัตว์
ย อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ห้า
ไอ้เหี้ยโคตรแหลกอะ
ไม่แหลกเท่าไหร่
เฮ้ยไม่แหลกแล้ว
เออต้องลองเล่นอ่ะถึงจะรู้เรื่อง
ก็แหลกก็แหละไอ้เหี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่
มันไม่เท่าไรเหี้ยอะไร
วางระเบิดไปจังหวะนี้ โอ้ยแหลกว่ะ อะไรวะ
เจ็บแตก
กูหาอาจารย์เบียร์อยู่อ่ะกูปีนเนี่ยมึงเห็นในตรงหน้าต่างข้างห้องเขียนแบบไหม
เออ
กูปีนขึ้นไปกระโดดไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้จ้องหน้ากูเลยกูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
กลัวไหม ตกใจ
เขาอะตกใจกู อยู่ดีๆกูก็โดดขึ้นไปไอ้เหี้ยขำยิ่หาย
เล่นไหม
คุยอะไรไอ้สัตว์
ส่งครบยัง
ถูกแล้ว
ครบหมดแล้วใช่ไหม
เหลือของจารย์เบียร์เนี่ย
อ๋อแล้วของอาจารย์ออย
แล้วก็จันออยหนึ่งงานเดี๋ยวไปส่งในคาบเขา
เออแล้วคือแล้วตารางอ่ะ
ตารางพวกมึงก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนาะ
กำลังจะทำอ่ะ
ตารางก็ให้ถึงก่อนสอบอะ
แต่กูอยากจะ
อยู่ไหนแน็กแน็กแน็ก
ข้ามนี้ก็ส่ง
โอเคเข้าเลยเปล่า
เสร็จไหมไอ้เหี้ยเขาเอา9เราเพิ่งทำ2
กูตี
กูมี smoke อยู่กูมี smoke อยู่
ไหนไหน
เอาเลยปะ
ดิวพร้อมเปล่า
หอกหอกหอก
วาง A วาง A กูวาง A กูวาง A กูวาง A วาง A วาง A วาง A
สวย สวยงาม สวยสวยสวย โอ้โหเหี้ยจุกซ้ายจุกขวา
รอหีมันรอหีมัน
แป้งเม็ดเดียว
รอหีมัน
ทีเดียวแตก
1 ต่อ
เก็บ3
5v5
เออ แต่เป็นโหมดวางระเบิด
มามามา
อีเบนซ์ไปไหนวะเนี่ย
<laughs>
อ้าว
ใจโลใจโอ้โหใจโลสั่น
เบนซ์ยืนนี่ทำไม มันสั่นอยู่แล้วล่ะ
มือเรามันไม่นิ่งพอ
มันแล้วแต่คนชอบ
แต่มือชอบอุ้ย
กูยังไม่เห็นตัวมันเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ่า
ปลายขา8หรือ7 มันเป็นกางเกงยีนอะเอาขาเจ็ดดีกว่าเนาะ
ประมาณ7อะ
ถ้าแปด
อะไรวะ
เออแปดไม่ได้
เอว32ปลายขา7ถ้าแปด
7
ถ้าเอว30อะปลายขา7อะกำลังดีแต่อันนี้ เอว32
7.5
มันไม่มีดิ
โอ้ยเบนตาย
มันเป็นไอ้เนี่ย
ตายแล้ว
ไอเบนน่ะตายไปแล้วโอ้ยข้างเข้าไอ้ที่
เป็นเล็กเปล่า
คุย
มันมีแบบขาเนี้
ลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้วเฮ้ยหน้ามึง นั่นแล้วนั่นแล้ว
ปืนเลยวะลูกโคตรไว
P90 เปล่าวะใช่ไหมมันคือ P90 เปล่าวะเหมือน P90
ปลายขา8ตรงนี้11
ไอเบนระวังตรงนั้นด้วยกูโดนไปแล้ว เฮ้ย
ตอนแรกจะ
เฮ้ยไม่มีอะไรสัตว์
What the hell โอ้โหใครตายปะ
ไม่ใช่ตรงกูไอเบนระวัง
แม่งระเบิดควันสวย จุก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 
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่โดน
เฮ้ยหลังเข้าไอ้คุยอะไรวะ
โอ้โหตายหมดเลยเว้ย
ไป
โอ้โหอันนี้จบไวแน่ว่ะ
ไม่แน่หรอกไอ้สัตว์มันไม่แน่หรอกไอ้เหี้ย
ไม่แน่ไม่นอน
เออ
มันได้เหรอวะ
เออ
ติดสวยติดกับระเบิด
เบานะ
อุ้ยเจ็บอุ้ย
เจ็บที่อะไรมันไม่ได้เจ็บอะไรเลยเนี่ยแต่กูแหลกเนี่ย
มันโดนไปนิดนึงอะ
ไอ้เบนโหลดไอ้เบนโหลด
เบนรุดเหรอ มาแล้วน่ะ
เฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้ามันสไลด์มา
ไอ้เหี้ยมันตายแล้ว
ตาได้มีเน็ตนะมีด้วย
วู้
ตายอีกแล้ว
กูเอ๋แม่งโคตรแหลกไอ้สัตว์แม่งถ้ากูไม่อัดวิดีโอแม่งก็เล่นลื่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใช้ปืนนั่นละ
ปืนอะไร
ปืนกลดีกว่าวะเพราะลูกซองไม่เหมาะ
ลูกซองมันออกช้าไง
ไม่ มันไม่ช้าหรอกถ้าอัดคลิปไม่ไหวหรอกเฮียไม่อัดมันยังไวอยู่โอ้ย
มึงเล่นแรงเหรอ
3-2
แรงเหรอ
ถูก
ถูก 5-5
เดี๋ยวแล้วเหลือกูตัวเดียวชิบหายแล้ว
กูว่าแล้วมันชักเริ่มจะพลิกเกมแล้วไง
เดี๋ยวสักพักกูหยุดอัดคลิปเลยเคยดูนะ
อย่าเพิ่งอย่างนะเอาไปปะต่อ
2-2กัน
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
อันนี้ขมไหม ไม่เอาไม่อยากกินอ่ะ
ไม่ผมเท่าไหร่
ไม่เอา
เป็นนม
อันนี้คืออะไรเอสเปรสซอส พรุ่งนี้กูสั่งน้ำดีไหมโอ้ยยังรอให้อาหาร
เดี๋ยวตรงกูตรงกูตรงกูไอ้เหี้ยสามตัวไอ้สัตว์ มันแม่งอย่างเหี้ยเลยแหละยิบเป่ง
เรียบร้อย ตาย
เอ้ยเอาเหลือใครเนี่ย
ไอเลนแล้วของมึงสรุปมันหายตรงไหนเนี่ยเอาดีๆ
ไปสองตัวมีดมีดมีด
มันหายไปแล้วอ่ะคือกูตามยังไงมันก็ตามไม่เจอแล้วมันหายไปแล้วอ่ะเพื่อน
ของที่มันหายไปแล้ว
ของที่มันหายไปแล้วก็ปล่อยมันหายไปเราตามไปเราร้องไห้หามันมันก็ไม่เจอหรอก
ชิบหายเอ้ย
ทำไมปีกูว่านะคนที่ชงน่าจะเป็นคนที่ชง
ใช่
ของแม่งก็หาย
ช งเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของหาย หูฟังปากกา แหวน
กูเห็นนี่คือไม่รู้เหมือนกันนะมันหายอ่ะ ไอ้วันนั้นเมื่อวานเราก็นั่งเล่นเกมกัน
สมุดวิทย์กูส่งเสร็จกูหายเลย
มาดิสัตว์
หายแล้ว
กูอะส่งเสร็จกูหายไปแล้ว
หายแล้ว หายยัง
หายไปแล้ว
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้แป้ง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 
กูสแปมสแปม
สแปม ยัดเข้าไปยัดกระสุนเข้าไปเพื่อน
โอ้กูถามจริง
ถามจริงว่า
เดี๋ยวกูไปเอาบ้านมึง
เหลือกูคนเดียว
มา หลอยตูดหลอยตูด เอ้ยเอ้ย อุ้ยตรงไหนอ่ะอุ้ยมันทำไมมันแปลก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 อะ
มันไม่ได้แบกหรอกไอ้สัตว์เอาไว้ก็เจอเลย
แปลกนะ ตานี้เอาจริงตานี้เอาจริง
เอาจริงเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยตานี้เอาจริง
มันไม่แหลกกูก็เล่นได้ลื่นอ่ะ
อย่าโอ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดอะฮาคิค่อยเปิดฮาคิ
มันไม่เปิดไอ้สัตว์เว้ย
โอ้ยเฮียมันทำไมเอาจริงวะ หรือว่าเราเล่นอุ้ยเจอ
ตาม คือมันปล่อยไงคือมันปล่อยไง คือ
มันอ่อยเหยื่อให้อุ้ย
โอ้โหไอ้
เฮียคมเหรอวะ
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้สัตว์
มันหมอบอยู่เหรอ
เออเฮียกูกากเองก็ได้ว่าเฮีย
ไก่ก็ได้
ไอ้สัตว์
ตอนแรกนะมาเชิงโคตรดีอะเกือบเกมไว้อะ
คุยเชิงดีมันไม่ใช่อะไรนะเว้ยแม่งตอนนั้นมันยังลื่นไงแม่ง
อุ้ย อุ้ยเฮียนี่คมไอ้เฮียนี่คม
ค้าง
อุ้ยหลังเข้า
หลังเข้า
โอ้ เฮียมันทำงานกันเป็นทีมยังวะ
โอ้ยจบ
อุ้ยอุ้ย หวังเพื่อนเนาะ มึงว่ามันจะหล่อยกันไหม
เอาดิ โอ้ย
ตาย
มันสีแล้ว ชิบหายละ
ตาย
มึงมากอดกูโอ้ย
กด อ่ะ อันนี้ต้องเอาจริงหน่อยวะ เป็นไรเนี่ยเพื่อน เมื่อคืนนอนตอนไหนเนี่ย ตีหนึ่งแล้ว
นอนนี่ทุกวันแหละกูอะ
โอ้ย
หัดพักผ่อนให้มันเยอะๆ โอ้ย
แม่งไม่ตายไอ้เหี้ย
คมวะ ใช่ตัวสีส้มเมื่อกี้ไหม
โอ้ย
เป็นมึงมึงจะไม่รู้โอ้โหเล่น โอ้ย
หน้ามึง
อย่างนี้มันเจ็บเพื่อน
ไอ้
อะไรวะแพ้เหรอ
เหี้ย เออแพ้ในสัตว์ออก
โอ้จบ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 
เออหยุดอัดเลย
เจอกันครับบ๊ายบายทุกคนรอติดตามคลิปหน้า